กับ Champ yummy นะ วันนี้ทำต้นคริสต์มาส Patek เหมือนเดิมนะครับอ่ะ นี่เรามาตกแต่งงานนี่ทีมงานของเรานะครับเฮ้ย นี่นะตอนนี้กำลังคุณคิมมี่กำลังทำอะไรครับคิมมี่
ขยายรูครับให้มันใส่กับตัวนี้ได้ครับ
อ๋อ
นี่ครับขยายเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
อ๋อก็จะใส่ประมาณนี้นะครับอ่า
ใช่ครับประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นงานระดับประเทศนะครับของ Patek Philippe
อ่า
แบรนด์เขาก็อยู่ข้างล่างนะครับ
อ่า
อันนี้เราทำเองครับ
คุณมีของเขากี่เรือนแล้วครับ
ใช่ครับ เอ่อของผมยังไม่มีครับแต่อนาคตไม่แน่ครับ
ของพี่มีนะ Patek Philippe นาฬิกาติดผนังบ้านนะ
เอมี่เราไม่ยืมคัตเตอร์ได้
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นแผ่นอะคริลิกนะ เคลือบด้วยมุก นะแผ่นอะคริลิกขาว เราจะไปแปะที่ขอบ ขอบฐานมันนะครับ
พี่แม่นบอก
อ่า นี่นะครับเริ่มประดับด้วยลวดลายนะครับอ่า
จากตัวไหน สวยไหม
จ้าแล้วก็นี่นะเริ่มแขวนลูกปัดแล้วก็ลายดาวนะครับ อ่า นี่นะนี่เป็นอะคริลิกนะครับ แล้วก็ติด mirror นี่ ก็จะมีลายด้านบนอีก อันนี้ก็เป็น เรซินขึ้นรูปนะครับอ่า เราก็จะประดับขึ้นข้างบนนะกำลังติดตั้งดาวนะ อ่า ติดตั้งเข้าตำแหน่งแล้วก็พร้อมยึดนะครับก็น่าจะเสร็จ เสร็จไปอีกดอกหนึ่งก็เหลืออีกดอกหนึ่ง อ่า ตอนนี้ก็เหลือดาวอีกดอกหนึ่งนะครับอ่านี่นะครับอ่า ทีมงานโครเอเชียนะครับ อ่าทีมงาน ทีมงานโครเอเชียนะครับนี่ อ่า เริ่มไปสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับวันนี้เป็นวันที่สองของการมาเซตงานนะครับ
เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับเหลือแต่ดอกก็ครบร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่านี่นะครับ นี่นะ Patek Philippe นะครับอ่า ว้าว เหมือนปีที่แล้วนะคล้ายๆปีที่แล้วนะแต่ปีที่แล้วจะมีพวกสังวานเยอะนะอันนี้จะไม่ค่อยมีนะครับก็จะดูโล่งๆหน่อยแต่ ปีที่แล้วเป็นต้นสีเขียวอันนี้เป็นต้นสีขาว ตามฤดูกาล ใครที่อยากมาเที่ยวไอคอนสยามนะครับถ่ายต้นคริสต์มาสสวยๆนะครับ ก็มาได้นะครับสำหรับคนที่ติดตามช่อง Champ yummy นะ ก็จะรู้พิกัดแล้วก็ได้มาถ่ายรูปสวยๆนะครับเก็บไว้นะครับ เมื่อปีที่แล้วเราก็มานะ ที่เดิมนะครับปีที่แล้วเราก็มาตรงนี้แหละแต่ว่าเป็นต้นสีเขียวปีนี้ก็มาอีกเซตสองวัน ไม่น่าจะเสร็จนะพรุ่งนี้น่าจะได้เก็บรายละเอียดอีกวันนึงนะตอนนี้ก็ หกโมงแล้วน่าจะแปดโมงเขาให้คืนพื้นที่นะครับเราต้อง เคลียร์ขยงเคลียร์ขยะนะ นะ ทีมงานโครเอเชียนะกำลังจะยกดาวไปแล้วนะครับ อ่า เฮ้ย อันนี้จะติดดาวเป็นดวงที่สองนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะ ฝั่งหนึ่งอยู่หน้าห้างนะ อีกฝั่งหนึ่งจะอยู่หน้าร้านนะครับ ดาวดวงที่สองนะครับ มากำลังจะขึ้นแล้วนะครับ
ดาวก็มีไว้เบิ่ง
แกะพลาสติกออกแล้วนะครับ งา mirror ก็จะดูสวยขึ้นนะครับ ดูเงาขึ้นนะครับ มา นี่ เก็บรายละเอียดแล้วนะครับ กำลังห้อยสังวานต่อ อ่า อ่ะเสร็จนี้ก็น่าจะกลับคืนพื้นที่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำต่อเก็บรายละเอียดเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Champ yummy ด้วยแล้วกัน อ่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ เสร็จแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่สาม ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม อ่า นี่นะฮะ ตกแต่งครบ อ่า นี่นะครับ อ่า ใครอยากมาถ่ายก็มาถ่ายได้เลยนะ อยู่ที่ไอคอนสยามนะครับ หน้าโชว์รูม patek philippe นะครับ อ่า อันนี้คือเสร็จสมบูรณ์แล้ว ตอนนี้ก็กำลังจะส่งมอบงานนะครับ นี่ งานนี้ถ้าไม่มีคิมมี่ก็ไม่เสร็จนะครับ ผู้ช่วยตัวสำคัญนะครับ เฮ้ย ลงสนามครึ่งหลังตลอดนะครับ <laughs> เฮ้ย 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 ผลงานระดับชิ้นเอกนะครับ นี่ อ่า โอเคนะครับ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Champ yummy ด้วยแล้วกันนะครับ ใครอยากมาถ่ายภาพสวยๆก็ มาได้เลยนะครับ อยู่ที่ไอคอนสยามนะครับ อ่า แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ